จัดอันดับ comeback สวัสดีครับนะฮะก็พบกับช่อง TzoneTV กันอีกครั้งนะครับผมสำหรับการจัดอันดับ Inazuma Eleven GO นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดคุยกันถึงตัวละครที่หลายๆคนนี่ชื่นชอบมากเลยนะฮะผมขาวๆนะผมยาวนิดนึงนั่นคือฮาคุริวนั่นเองนะโอ้โหน่ารักเลยทีเดียวนะฮะ ก็ข้อมูลเล็กๆน้อยๆของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือเขาเนี่ยเป็นอดีตกัปตันทีม Unlimited Shining นะฮะแล้วก็เล่นตำแหน่งกองหน้าใส่เสื้อหมายเลข10เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นดาวยิงเลยก็ได้นะครับผม แถมยังเป็นเพื่อนกับซูรุงิของเราด้วยนะครับผมซึ่งในเรื่องของการเปิดตัว ตัวละครนี้นะครับผมเปิดตัวเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเท่มากเลยนะฮะมาใน The Movie นะครับผมของ Inazuma Eleven GO นะเป็น ศึกสายสัมพันธ์นะฮะตอนนั้นที่ไปเกาะก๊อตนะฮะสเกลพลังเนี่ยเรียกได้ว่าตอนแรกออกมาเนี่ยก็ดูเยอะมากเลยนะครับผมแต่พอไปโผล่กับอีก The Movie หนึ่งที่ว่าพอเราชิงบอลเข้าไปเตะฮะฮาคุริวเนี่ยชิงบอลเข้าไปเตะกับรุ่นพี่นะฮะก็จะเห็นได้ว่ารุ่นพี่ก็สามารถหยุดไว้ได้นะครับผมเพราะเอนโดไม่ได้สนใจบอลเลยวิ่งออกมาเลยนะฮะแต่ว่าดูในสเกลพลังของ The Movie ตอนแรกที่เปิดตัวเนี่ยมันโหดมากเลยนะฮะ ก็ถ้าสำหรับใครที่อยากติดตามนะฮะก็ลองไปหาดูได้นะครับผมสำหรับ The Movie นี้นะก็มีขายกันอยู่นะตามแผ่น CD ทั่วไปนะครับผม DVD ด้วยนะฮะเอาละครับผมเราก็ไปดูอันดับท่าไม้ตายของเขาทั้งหมดกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะมีอะไรบ้างครับผมเอาละไปดูกันครับ ท่าแรกนะครับผมก็เป็นร่าง Miximax นะครับผมของฮาคุริวเนี่ยนั่นก็คือโชคัตสึโคเมนะครับผมและท่าไม้ตายที่เขาใช้นะครับผมก็คือเทนจิไลเมโดยท่าเทนจิไลเมนะครับผมก็จะมีลักษณะที่เรียกได้ว่าตอนแรกก็บอกว่าคล้ายเรียกว่าเหมือนเลยดีกว่าเหมือนของไทโยเลยนะฮะที่ใช้ร่างมิกซิแม็กนะครับผมก็โดยลักษณะนะครับผมของทรงผมเขาเนี่ยก็จะมีท่าทางที่เปลี่ยนไปนะครับผมร่างมิกซิแม็กนี้นะครับผมก็เราจะเห็นในเวอร์ชั่นของเกมนะครับผม Inazuma Eleven Go 2 นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะตัดต่อหน้าของฮาคุริวนะฮะมาแปะไว้ที่ไทโยนะครับผมในเวอร์ชั่นของอนิเมะนะลองดูนะครับผมถ้าไม่ถูกใจไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะต่อมานะครับผมนะถ้าต่อมาก็คือท่า Sword Excalibur นั่นเองนะครับผมหรือว่าภาษาไทยนะดาบ Excalibur อ๋อตรงตัวเลยนะของเวอร์ชัน Rose นั่นเองนะครับร่างนี้ก็เป็นร่างอวตารรวมนะครับผมผสมระหว่าง Shining Dragon นะฮะกับ Dark Exodus นะครับผมมีลักษณะคล้ายนักรบศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีดาบมีปีกขาวอยู่ที่ด้านหลังอีกนะครับผมชื่อของเขาก็คือ อัศวินเทพอาเธอร์นะครับสุดยอดจริงๆเลยท่านี้ก็พูดถึงสเกลพลังนี่เรียกได้ว่าสุดยอดมากนะครับผมแหมแทบจะแบบทำลายโลกกันได้เลยทีเดียวนะฮะแต่ว่ามันเป็นท่าอวตารรวมหรือว่าเป็นท่าผสมกันนะครับผมใช้กัน2คนนะฮะเราก็เลยจัดไว้อันดับนี้นะครับผมแต่ความแรงนี่เรียกได้ว่าเยอะกันเลยทีเดียวแหละต่อมานะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นท่าในตำนานเลยนะฮะเพนกวินจักรพรรดิที่2ครับผมแต่เวอร์ชันนี้นะฮะเป็นเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่าเป็น Dream Match นะครับผมก็เลยนะฮะฮาคุริวก็เลยได้ใช้ท่านี้นะครับผมใช้ร่วมกับอุโดนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่านะฮะท่านี้เป็นท่าที่ใช้แล้วคิดถึงภาค Inazuma Eleven แบบ original จริงๆเลยนะครับ
ライモンイレブンが出会った究極の敵たち。
かかってこい。
化身大戦始まる。
俺たちの意志を受け継ぐんだ。はい。
劇場版稲妻イレブン GO 究極の絆グリフォン。劇場版稲妻イレブン GO 究極の絆グリフォン。劇場で7月15日発売の前売り券を買うとパスワード付きスペシャルカードセットをプレゼント。
さあ君もレアデータとレアカードをゲットしてくれよな。
ท่าต่อมานะครับผมก็เป็นท่าของ Grace Buster นะฮะเรียกได้ว่าใช้ร่วมกับซูรุงินั่นเองนะที่เราเคยพูดไปนะครับผมสองท่านี้ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่สองท่าสองคนนี้ก็เรียกได้ว่าเท่สุดๆไปเลยนะเวลายืนอยู่ด้วยกันเนี่ยโดยการอธิบายนะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงนะฮะสองคนสะบัดมือครับผมเกิดเป็นก้อนพลังแล้วก็ขึ้นไปเตะพร้อมกันนะครับผมเรียกได้ว่าสวยมากเป็นแสงสีขาวและสีดำนะฮะลงตัวจริงๆเลยครับผมสำหรับท่าต่อมานะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นท่าที่ชื่นชอบมากเลยนะครับผมอันนี้เป็นท่าใช้ร่างอวตารนะครับผม Shining Dragon นะฮะ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ Shining Dragon นะในภาษาไทยโอ้โหชื่อยาวจริงๆเรียก Shining Dragon เท่ๆอย่างเดียวก็โอเคแล้วนะครับมีลักษณะคล้ายมังกรสีขาวนะครับผม มีความสามารถเรียกอวตารได้อย่างอิสระอีกด้วยนะฮะเวลาเราจะไปหยิบแก้วก็เรียกเขามาใช้หยิบไม่ใช่นะโอ้เราต้องใช้ในการเตะบอลสินะฮะชื่อท่าไม้ตายของเขานั่นก็คือ White Blade นะครับผม เรียกได้ว่าออกเสียงนี่ accent ถ้าไม่ถูกไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเป็น breath ที่แปลว่าลมหายใจนะครับผมลมหายใจสีขาวนะ White Breath นะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆอ่ะ ท่านี้ก็เรียกได้ว่านะครับผมพี่ฮาคุริวเขาพา ขี่ลมไปเลยนะสไลด์แบบมาเป็นสีขาวเลยครับผมสไลด์แสงสีขาวมาเลยนะพร้อมกับอวตารเขาผมคาบบอลไปรอนะแล้วก็พี่กระโดดขึ้นไปเตะครับผมนะฮะอย่างแรงนะครับผมท่านี้คล้ายๆกับโกเอนจินะคล้ายๆกับโกเอนจินิดๆนะครับผมแต่ว่าความลงความแรงนี่ก็เรียกได้ว่าแรงกันจริงๆเลยฮะถ้ามาหาผมผมรับฟันคงหลุดอะ <laughs> ถ้ายืนรอรับเงี้ยนะฮะแหมใจกล้าจริงๆนะโกนี่กระโดดเห็นผมกระโดดหนีไปแล้ว ท่าต่อมานะครับผมนั่นก็คือ Zero Magnum นะฮะท่านี้เป็นท่าที่ใช้ร่วมกับชูนะครับก็เรียกได้ว่า2คู่นี้นะผมก็ประสานกันเลยนะฮะเป็นสีดำกับสีขาวคู่กันนะฮะบินขึ้นไปครับผมแล้วก็มีออร่าอยู่รอบตัวนะคนละฝั่งแล้วก็เตะพร้อมกันครับผมซัดกันทีเดียวเลยนะฮะอีกท่านี้ก็ไม่รับเช่นเคยครับผมเตะกันเขี่ยๆก็พอนะฮะถ้าเตะมาอย่างนี้ผมก็คงไม่รับแน่นอนนะฮะแต่ว่าถือว่าเป็นท่าที่เท่มากๆเลยนะครับ ท่าต่อมานะครับผมก็เรียกได้ว่าท่านี้นะเป็นท่าหากินของพี่ฮาคุริวของเราเลยนะครับผมสุดเท่นะนั่นก็คือ White Hurricane นะครับผมอันนี้ก็ต้องแยกก่อนนะว่า White Hurricane เนี่ยต่างจากพวกFire Tornado นะครับผมอันนั้นเป็น Tornado แต่อันนี้เป็น Hurricane เลยนะครับพายุ Hurricane นะฮะ ท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะครับผมของฮาคุริวอย่างสุดเท่นะครับผม ก็ตอนแรกเจอดิ่งมรณะของซูรุงิไปนะครับผมนะเทมะก็ชูมือแบบเฮ้ยมาขนาดนี้เข้าแน่นอนนะฮะแต่ว่าฮาคุริวเราก็ยิ้มครับยิ้มมุมปาก เฮ้ยนี่นะฮะเรามาจัดการนะสะบัดมือนะบอลวิ่งเข้าหาตัวนะครับผม แทบเรียกได้ว่าพวกนี้ก็ไม่ใช้เท้ากันนะเตะบอลเนี่ยนะฮะก็ แปลงร่างเป็นพลังซุปเปอร์ไซย่านะฮะแทบจะว่าเรียกจะขี่บอลไปเลยนะฮะแต่ว่าบอลพุ่งไปนะเป็นแสงสีทองนะครับผมคือทำท่าเหมือนจะขี่บอลนะฮะแต่ว่าบอลพุ่งไปก่อน นะฮะอาจจะมาจากพลังของเขานะผมแล้วก็ที่เหลือทางทีมก็โดนเฮอริเคนพัดกันไปอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเข้าโรงพยาบาลไหนนะโหแรงมากนะครับท่านี้ 1-0 นี่เอากันขนาดนี้เลยนะโอ้โห ก็ในฉากนี้อินาซึมะโดนไป 1-0 นะฮะไม่ทราบว่า 1-0 นี่เอากันขนาดนี้เลยเหรอ เอาละครับผมนะฮะก็มาถึงท่านี้ครับผมให้ไปเลยอันดับ1นะใจมากเลยนะครับผม Dragon Blaster นะครับผมซึ่งเป็นท่าที่ผมชอบมากนะจะสังเกตว่าท่าทุกท่าของฮาคุริวเนี่ยก็สามารถเรียกอวตารออกมาได้หมดเลยนะครับผมเพราะอย่างที่บอกแหละว่าเขาเป็น คนประเภทที่ว่าสามารถเรียกอวตารมาเมื่อไหร่ก็ได้นะแล้วแต่เรานะอยากจะเรียกแบบเข้าห้องน้ำเฮ้ยหยิบเช็ดชู่ให้หน่อยอะไรก็เรียกมานะโถส้วมบินแน่นอนนะ ก็สำหรับ ท่าที่ใช้นะผม Dragon Buster นี่ก็ผมชอบสุดนะจะเป็นในฉากของ The Movie นะครับผมนะ vs ดันบอลเซกิเนี่ยนะฮะก็มาพร้อมกับ Armor On นะครับผมนะสวมเกราะกันเลยทีเดียวนะฮะเรียก Shining Dragon มา Armor On นะแล้วก็ลอยตัวก่อนที่จะเตะนะครับผมเตะพลังงานมังกรไปแล้วก็ Rider Kick นะครับผม Rider Kick เลยนะฮะคือมันใช่อ่ะท่ามันใช่นะครับผมแล้วก็พุ่งไปหาเอนโดนะเอนโดก็เหมือนเดิมไม่สนใจใครนะ ก็ไม่สนใจใครแล้วก็วิ่งวิ่งหนีบอลไปเหมือนเดิมนะลักษณะจะคล้ายๆผมไงวิ่งหนีบอลเหมือนกันนะฮะเอาละฮะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ การจัดอันดับท่าของฮาคุริวนะครับผมถ้าถูกใจใครเนี่ยก็สามารถกดไลค์แล้วก็ Subscribe ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่า ผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ส่วนในเรื่องของการเล่า บรรยายท่าแล้วก็แบบมีเรื่องของตลกแทรกเข้าไปเนี่ยนะครับถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยอีกรอบนะฮะแต่ว่าเพื่อความฮานะครับผมอาจจะไม่ฮานะไม่ว่าอะไร แล้วถ้าใครอยากได้ ท่าไหนนะครับผมหรือว่ามีประเด็นไหนให้จัดอันดับก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้เลยครับผมนะฮะผมจะขอเวลาไปหาแล้วก็รวบรวมข้อมูลมานะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะฮะวันนี้เทียโตจากช่อง TzoneTV ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมวันนี้ขอตัวแล้วฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ ใครที่กด Subscribe ปุ่มแดงแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมาแย่งเม้นแรกกันนะฮะตอนนี้อาจจะลงตี 3ตี 4ก็ไม่มีใครรู้นะฮะติดตามกันด้วยนะอย่าลืมมาแย่งเม้นแรกกันนะครับ